สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อนนท์พามาดูบรรยากาศกิจกรรม ซื้อได้ขายเป็นที่โรงเรียนราชวินิต นะครับ เป็นโรงเรียนที่นนนี่เรียนอยู่ วันนี้นนนี่เอาของมาขายเยอะแยะเลย อันนี้เป็นสภาพโดยรอบนะครับ เด็กๆก็สามารถที่จะเอาของใช้แล้ว หรือว่าของมาขายได้ให้กับเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้จะมีเดือนละ1ครั้งนะครับ วันนี้พอพามาดูแผงขายนนนี่นะครับนนนี่อะไรมาขายบ้างเนี่ย โอ้ขายดีเนี่ย โอ้นนนี่มีขนมมาขายแล้วก็เอาสกุชชี่มาขายเยอะแยะเลย นะครับ ขายดีด้วย นะครับ ส่วนคนอื่นเขาก็จะมีของมาขายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคนอื่นขายก็มีของเยอะแยะเลย นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆนะครับ มาเรียนรู้การซื้อการขายนะครับ สินค้าด้วยตัวเองนะครับ โดยผู้ปกครองจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ก็ปล่อยให้เด็กๆเขาเตรียมของแล้วก็ ตั้งราคาแล้วก็เก็บเงินใช้จ่ายเองนะครับ โอ้นนนี่มีเพื่อนมาช่วยขายด้วยเนาะ โอ้รู้สึกว่าแผงนนนี่จะขายดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ วันนี้ยิ้มหน่อย วันนี้พ่อก็รายงานจากโรงเรียนราชวินิตนะครับ ที่ประถมนะครับที่กรุงเทพครับ ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วกดอย่าลืมกด subscribe ช่อง DOTCOM DIGITAL ด้วยครับ สวัสดีครับ
เหลืออีก3 นาทีนะครับ